ครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับคลิปในวันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับและเกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปรวมนะครับในส่วนของกิจกรรมที่ทาง Call of Duty นะครับเขาได้ทำการเปิดมาใหม่นะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่าอะไร แล้วมีวิธีการทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับแตะมาตรงคำว่าแนะนำตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยนี่คำว่าแนะนำนะนะครับจากนั้นนะครับหาข้อที่ชื่อว่าปฏิบัติหน้าที่แลกรับรางวัลนะครับปฏิบัติหน้าที่แลกรับรางวัลนะครับอยู่อันที่สามนะครับอ่านะครับอันนี้คือในส่วนของตัวภารกิจนะครับที่เราจะมาสรุปแล้วก็มาอธิบายให้ฟังกันในวันนี้นั่นเองนะครับ โดยที่ภารกิจหลักๆนะครับเราจะต้องทำการสะสมนะครับอัญมณีรูบี้นะครับหรือว่าอัญมณีสีแดงตัวเนี้ยนะครับเพื่อนำไปแลกของรางวัลในกิจกรรมนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆทำการสะสมนะครับอัญมณีรูบี้นะครับหรือว่าอัญมณีสีแดงตัวนี้นะครับเพื่อนำไปรับของรางวัลในตัวกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะขั้นตอนต่อไปก็คือว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเราจะสามารถรับในส่วนของอัญมณีรูบี้ตัวเนี้ยนะครับได้จากที่ไหนบ้างได้จากส่วนไหนบ้างนะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่านะครับการที่เราจะสามารถรับอัญมณีรูบี้สีแดงหรือว่าอัญมณีนะครับรูบี้ตัวนี้นะครับเราสามารถรับด้วยกันนะครับทั้งหมดสองวิธีนะครับทีนี้ให้เพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของหัวข้อนะครับปฏิบัติหน้าที่ภารกิจหลักนะครับปฏิบัติหน้าที่ภารกิจหลักนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการนะครับเข้ามาล็อกอินนะครับทุกวันนะครับเข้ามาล็อกอินตามที่ตัวเกมกำหนดนะครับเพื่อรับอัญมณีรูบี้หรืออัญมณีสีแดงนั่นเองนะครับนอกจากการล็อกอินแล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของนะครับการทำภารกิจทั่วไปเช่นสังหารให้ได้หนึ่งร้อยคนนะครับทำ damage ให้ได้ หนึ่งพัน ทำ damage ให้ได้ ห้าพัน damage นะครับนะครับแล้วก็อยู่รอดห้าคนสุดท้ายใน Battle Royale เป็นเวลาสามครั้งนะครับอยู่รอดห้าคนสุดท้ายใน Battle Royale สามครั้งนะครับทั้งนี้เนี่ยตัวภารกิจนะครับเราจะได้อัญมณีน้อยหรืออัญมณีมากเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าภารกิจที่เราทำเนี่ยยากหรือง่ายนะครับถ้ายากหน่อยก็อาจจะได้สักยี่สิบนะครับถ้าง่ายหน่อยก็อาจจะได้สักสิบนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และในส่วนต่อมานะครับที่เราจะสามารถรับอัญมณีได้ก็คือนะครับการทำภารกิจรายวันนะครับการทำภารกิจรายวัน ภารกิจรายวันก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องทำให้เสร็จในทุกๆวันนะครับภารกิจรายวันในที่นี้คืออะไรนะครับอย่างเช่น ชนะหนึ่งแมตช์นะครับในโหมดจัดอันดับนะครับ เล่นกับเพื่อนหนึ่งแมตช์นะครับอยู่ ออนไลน์เกมเป็นเวลาสิบห้านาทีหมายถึงว่าเราต้องเข้าเกมเราต้องเข้ามาเล่นเกมนะครับให้ครบเป็นเวลาสิบห้านาทีนั่นเอง นะครับ อย่างที่บอกไปว่าภารกิจรายวันนะครับจะถูกรีเซ็ตในทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเข้ามาทำนะครับซึ่งภารกิจรายวันนะครับจะได้น้อยกว่าภารกิจนะครับที่ชื่อว่าปฏิบัติหน้าที่ภารกิจหลักนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจรายวันเนี่ยจะได้แค่ สองชิ้นสองอันหนึ่งชิ้นหนึ่งอันนะครับเป็นต้น นะครับ อ่ะทีนี้นะครับทีนี้หลังจากที่เพื่อนๆแน่ใจแล้วว่าตัวเองเนี่ยสามารถสะสมนะครับในส่วนของอัญมณีรูบี้สีแดงหรือว่าอัญมณีรูบี้เนี่ยได้ครบแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นไปในส่วนของการแลกรับรางวัลแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่านี่นะครับให้เพื่อนๆเข้ามาตรงนี้ครับในส่วนของปฏิบัติหน้าที่แลกรับรางวัลนะครับโดยที่ให้เราดูนะครับในส่วนของอัญมณีนะครับในส่วนของอัญมณีนะครับที่เราต้องการจะแลกรับรางวัลนะครับซึ่งอของรางวัลแต่ละชิ้นนะครับจะมีในส่วนของอัญมณีบอกอยู่ว่านะครับเราจะสามารถแลกรับรางวัลได้โดยที่เราจะต้องสะสมอัญมณีทั้งหมดกี่ชิ้น อ่า ของรางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของปืนตัวนี้ นะครับเป็นปืนไทยยี่สิบห้านะครับเป็นปืนไทยยี่สิบห้า ซึ่งถ้าเราอยากได้ปืนตัวนี้นะครับเราจะต้องสะสมอัญมณีสีแดงให้ครบหนึ่งร้อยเม็ดหรือว่าหนึ่งร้อยชิ้นนั่นเองนะครับเราถึงจะสามารถแลกรับในส่วนของนะครับของรางวัลตัวนี้ได้ นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากได้ปืนนะครับก็จะมีเป็นในส่วนของ skin นะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล่องค้าแบบนี้ก็มีนะครับให้เราแลกได้ นะครับหรือจะเป็นในส่วนของ หรือจะเป็นในส่วนของประแจตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นแค่ skin เฉยๆนะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจนะครับที่ทาง Call of Duty ได้ทำการเปิดมาใหม่นะครับ ก็ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่อง Gaming Mobile Channel วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย